ดีอยู่นะแม่เนาะมื้อนี้อากาศพอดีพอดี อยู่ทางกรุงเทพ ฝุ่นหยังกว่าฝุ่นPM 25แม่ ลงแฮงไปไสก็บ่ได้ ออกจากห้องก็บ่ได้ จำเป็นต้องนอนเวร โอ้ละเนาะ เอาละนี่สาธุสาผู้ข้าขอบูชาคุณพระรัตนตรัยพร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงสิงสถิตอยู่พื้นแผ่นโลกา คุณบิดามารดา คุณครูบาราตรีจงมากลุ่มเหลื่อมงำ สุรชัยลำบนเวทีอย่าให้มีแนวคา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกาให้มากลุ่ม หุ้มห้องในคืนนี้ โอ้ละเนาะ นวลเอ้ย เอาละนี่สาธุสาจังว่าสาธุเด้อ ทุเรือพิวันทานอมจอมไตแก้วแก่น คุณพยกใส่เก่าผู้ความกุ้มใสเสียน ทุกสิ่งละละบ่ทุกสิ่งละละความกราบวันทา คุณละครูบาละผู้อาจารย์สอนให้สมพรสู่คำ สู่คำผู้ข้าลำวันนี้เวทีสนามควง ปวงนั้นเด้อ ปวงประชาไพร่ฟ้าทางพื้นแผ่นไกล ยามนั้นเด้อ ยามเมื่อผู้ข้าได้ออกกล่าวก่อนแถลง ขอนั้นเด้อละให้แปลงย่อยก ย่อยกเหลื่อมงามความกลุ่มกับพระคุณสถานที่เฮือนซานบ้านซอง บ้านซองผู้ข้าร้องกล่าวว่าพนมไหว้ทั่วแดน ตลอดโขงแล่นแควน แล่นแควนผู้แดนด่านเทวา เทวดาอินทร์พรหมซอยปองคุณปองนำสมองของข้าปัญญาดีกากัน กากันก็เชิญผู้ทุกสันให้มากลุ่มเหลื่อมงำ จนตลอดทุกกรรม ทุกกรรมบ่เข้าใส่มนต์ยำ ขอนั้นเด้อละให้กำเวรถึง ละให้กำเวรถึง เอาแล่นตามพระคนนั้นก็เชิญท่านผู้ขอให้ย่อมือกลุ่มเหลื่อม ให้นั้นเด้อ ให้มาเทียมปองทาง ปองทางยามข้าสิว่าไป ครูราตรีกับผมขอยกไว้ ยกไว้เสมือนห่มโพธิ์ทองให้นั่นเด้อ ละสมองของผม ของผมเลื่อนปาบักตูมกิ่งให้เพิ่นแลตาสิ่งเงยคอลืมเมื่อย เพราะนั้นเด้อ เพราะปานเมื่อยหมอกย้อย หมอกย้อยห้ำพื้นแผ่นหลัง อีกอันหนึ่ง ยามนั้นเด้อ ยามละกะผิดพลาดพลัง พลาดพลังละนงแนวกายกรรม ผู้กระทำ ทางกายบ่ถือของอภัยด้วยวจีกรรม ยามขา ยามขาเอ้ยว่าจะบ่ถือของมโนกรรม บ่ถือของหากะคิดหลุดดอกไอ้ลุงปาจะไหนสั่ง อุดมดีเลิกตั้ง เลิกตั้งผมได้ผ่านมาเห็น เป็นนั่นเด้อ เป็นเพราะบารมีหลายจึงได้มาผ่านพ้อ ผ่านพ้อเอาละนอคราวนี้ คราวนี้ฟังลำมาคิดหำ สุรชัยลำสิฟ้าวไปหน้าต่อกลอน ต่อกลอนสิไปหน้าต่อกลอน เอาบ่นึงหันเป็นการไหว้ถวายครูแบบเก่า นี่ล่ะเพิ่นจังว่าเจียมพี่เฒ่าเจียมเจ้ายืน อย่าสิดินของบ้าน อย่าสิขานของเมือง เพิ่นว่าเก้าสิเครื่อง 10 สิเครื่อง อย่าเครื่องพ่อเครื่องแม่ เก้าสิแก่ 10 สิแก่ อย่าแก่เกินครู ให้ฟังหูไว้หู ลูกเต้าลืมคุณพ่อคุณแม่ เพิ่นว่ามันบ่ดี ลูกศิษย์ลืมคุณครูบาอาจารย์ เพิ่นว่ามันบ่ถูก เฮ็ดนาก็ต้องเบิ่งเขาปลูกว่ามีน้อยมีหลาย คนดีไปไสก็บ่ตายดอกแม่ ไปไสก็บ่อึดตั้งแต่หมู่ อย่าสิเป็นคนลู่ผิดเหตุผิดของ เฮ็ดไปตามทำนอง อาจารย์สอนอาจารย์บอก บ่แม่นศิษย์บอกหลอกว่าบ่มีอาจารย์ ลูกเรียนนำพ่อศิษย์ก็นำครู ผู้ใดดูผู้นั้นได้ เทิดทูนไว้จังแม่นดี นี่ล่ะแม่เอ้ย ท่านอาจารย์สอนฮู้จักนั่นฮู้จักนี่ ทุกสิ่งอย่างบ่มีเสียดอกแม่เอ้ย สำหรับตัวผู้ข้าสุรชัย บ่แม่นศิษย์ลืมครู สิเทิดทูนบูชาไว้ บ่คือคนบางคน เพิ่นสอนมาได้ ลืมความหลังบ่ตั้งเที่ยง อีแม่เอ้ย ลำจะมีชื่อเสียง ลืมคนสอนตั้งแต่เขา บัดความเว้าว่าอยู่ดาว ละส่วนตัวผมบ่เคยเว้าก้าวร้าวดูถูกให้เสียหาย สาธุเด้อลำมื้อนี้ คุณแม่ราตรีศรีวิไลเรียนนำส่องทางเห็นแจ้ง ให้เป็นแสง โอ้ยเทียนไต เป็นแส